มีลูกบ้านไหนหรือลูกห้องไหนชอบเล่นน้ำปะแต่ว่าไม่ใช่น้ำสระนะน้ำในโถส้วมอะ ที่ childcare ที่ออสอะเขาอะจะให้นับจำนวนเด็กอะทุกๆครึ่งชั่วโมงแล้วก็บันทึกลงไปในสมุดใช่ปะเผื่อว่ามีเด็กหายออกไปตรงไหนเราจะได้รู้ทันที แล้วมีอยู่วันหนึ่งอะก็คือหาเด็กคนหนึ่งไม่เจอก็เฮ้ยหายไปไหนคือประตูห้องน้ำมันจะปิดตลอดเวลาแต่อันเนี้ยเหมือนมันแง้มไว้แล้วน้องอะก็แอบเข้าไปเปิดไปดูอีกทีอะก็คือเอาหัวมุดลงไปในชักโครกอะก็วักน้ำขึ้นมาแล้วก็ราดใส่หัวตัวเองจนเปียกชุ่มมากอีกคนนึงคือทำอะไรรู้ปะหยิบทิชชู่จากในห้องอะจุ่มลงไปในโถส้วมอะแล้วก็ยกขึ้นมาสด จะประเทศไหนนะคะ แต่พัฒนาการเด็กเนี่ยมันคือเป็นเรื่องของ worldwide ตอนนั้นฝึกสอนอยู่ที่ไทยใช่ปะคือมีน้องอะเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็เอาหัวไปมุดชักโครกเหมือนกัน แล้วก็เลยถามว่าเอาหัวไปมุดชักโครกทำไมมันสกปรกนะครับน้องก็คือตอบกลับมาว่า ก็หนูเห็นแสงกระวิบกระวับป่ะครูหนูก็เลยอยากรู้ว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้น คือคำตอบมาอย่างเงี้ยโกรธไม่ลงอะมันตลกอะเธอคือเด็กเขาแบบสงสัยจริงๆ ท้าย3คนที่พูดมานะคะ ก็คือต้องลงท้ายด้วยการพาไปอาบน้ำล้างตัว แล้วก็เอาเสื้อผ้าทั้งหมดนะคะ ไปซักหมดเลย ครูที่ไหนเคยเจอมั่งหรือว่าพ่อแม่เองก็เจอที่บ้านค่ะว่าลูกก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน